ปลาดุกใหญ่นะ ดูคันดูคัน อยู่ปะน่ะ ฮะ
ขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้โห ดูนะปลาดุกใหญ่นะ เอาว่ะ อุ้ย เอาว่ะ ไม่แน่ใจนะ ดุกน้ำจืดเปล่า อุ้ยดุกน้ำเค็ม ดุกน้ำเค็มนะ ไม่เห็นเลย โอ้โห งานนานอีกแล้ว สุดว่าสุดว่า โอ้ยหัวเบ้อเร่อเลยอาม ปลาดุกครับ ดุกทะเล อ๋อ ขึ้นอยู่ครับ
สายวิ่งหลุด
เฮ้ยหลุด โอ้โห
ตัวใหญ่อะ